สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ หลังจากที่เขาได้ทำภารกิจแรกสำเร็จไปนั้น ความหลังของเขาก็กลับมา โลงเต็มไปหมดเลย เหล่าลูกน้องที่เขาฝึกมาเป็นลูกทีมที่ยอดเยี่ยม แต่ตายไปหมดแล้ว แต่ว่าเขาต้องกลับมาทำงานตั้งใจ นั่นคืออดีตที่ผ่านมาแล้ว ภารกิจที่สอง เขาได้รับมอบหมายให้ลงไปในท่อระบายน้ำ ภารกิจคือให้ไปจัดการหนูในท่อระบายน้ำ เขาเอาปืนมายิงเลย ตายไปแล้วตัวหนึ่งอย่างเรียบร้อย เขาคิดว่ามันน่าจะง่าย แต่หารู้ไหมว่าในท่อระบายน้ำนี้หนูเยอะแค่ไหน สายตาที่จับจ้องมาที่เขา สวยแล้ว เหล่าหนูหลายสิบตัวที่เห็นเพื่อนหนูตายจึงมาหมายจะขย้ำคอของนายหน่วยรบพิเศษเกลือคนนี้ และการต่อสู้จึงเริ่มขึ้น การนัวเนียกันในท่อระบายน้ำกับการโดนหนูลุม เขาจะรอดไปได้ไหมเนี่ย มือได้โผล่มาจากท่อระบายน้ำพร้อมรอยขีดข่วนที่เต็มไปหมดเลย การสู้กับหนูนี่ช่างลำบากเหลือเกิน เขาคิดในใจ แต่ก็ผ่านมาได้ ภารกิจกำจัดหนูสำเร็จ ถึงจะจะเกือบตายก็ตาม